การจะเลือกใครสักคนมาเป็นคู่ชีวิต เราจะมีวิธีจับสังเกตเขาได้อย่างไรคะ ว่าคนไหนนิสัยดี คุณโยมง่ายๆนะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์บอกว่า คนดีดูได้ที่ว่าเป็นคนที่คิดดี พูดดี แล้วก็ทำดีเป็นปกติ คือดูสิ่งที่เขาคิดพูดแล้วก็ทำนั่นเอง บางคนบอกเอ๊ะความคิดจะไปดูได้ยังไง ก็คำพูดและการกระทำมันจะสะท้อนจากความคิดนะ เพียงแต่ว่าคนที่กำลังชอบพอกันใหม่ๆนะ บางทีความรักความพอใจมันบังตา เห็นอะไรปุ๊บก็ดูข้ามไปหมดบอกไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรเขารักเราเนี่ยเขาต้องแก้ไขปรับปรุงตัวเพื่อเราได้แน่ๆเลย เสร็จแล้วก็น้ำตาตกทีหลัง เพราะฉะนั้นเรื่องอนาคตจะปรับปรุงแก้ไขยังไม่เอา พิสูจน์ด้วยปัจจุบันต้องดีก่อน ถึงจะตกลงปลงใจจะเป็นคู่ชีวิตกัน ถ้าปัจจุบันยังไม่ดีหวังว่าแต่งงานกับเราแล้วเขาจะดีแล้วก็ส่วนใหญ่มักจะน้ำตาเช็ดหัวเข่า ถ้าจะสรุปโดยย่อๆเลยก็คือว่าให้เขาเป็นคนที่มีศีลอย่างน้อยศีลห้าเนี่ยแล้วก็ไม่ยุ่งอบายมุขถ้าชอบกินเหล้าเล่นไพ่นะเที่ยวกลางคืนทุกวันเนี่ยเป็นเสือผู้หญิงนี่แล้วเราก็เจ้าชู้แต่เอาใจเราเก่งเราเลยชอบเนี่ยอย่าเด็ดขาดอย่างน้อยต้องศีลห้าและอบายมุขแล้วจะไม่พลาดเจริญพร